สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม KurtzPel วันนี้ผมก็ไปดูคอมเมนต์มาแล้ว คอมเมนต์ เขาบอกว่า ถ้าไม่จริงจังเกมนี้ก็ มันก็ลำบากนิดๆลำบากเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่ได้จะเปลี่ยนตัวละคร เลิกภารกิจแป๊บหนึ่ง คัดเก็บ ตัวละตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะรู้สึกเสียงเพลงมันดัง เบาๆงี้แหละ โอเค เขาบอกให้ปรับตัวครับ แล้วมีคนหนึ่งแนะนำเกมหนึ่งมาแต่400กว่าบาทเชียวนะ ใช่ป่ะตะกี้ดู ไปดูผ่านๆมาก็เห็นเขาฟื้บฟ้าฟื้บฟ้า <laughs> รู้สึกยากครับ มันรู้สึก ช่วงนี้ตังค์ไม่มีด้วย <laughs> จนครับช่วงนี้จนเศรษฐกิจไม่ค่อยดีขายของไม่ค่อยออก เลยจะ แต่มันโดนคอมโบเดียวก็คือเคยพลาดปุ๊บนี่ก็คือตายเลยนะ ก็คือแบบแห้งเลยนะ ในโหมดเนี้ยรู้สึกแปลกๆแล้วอะ ก็คือแบบถ้าเราพลาดครั้งเดียวก็คือมันไม่จบไม่สิ้นน่ะ ถ้าใครคอมโบชุดเดียวแบบไอ้ที่เรากดชิปแล้วแบบยังไม่ลงพื้นน่ะ แพ้หมดปีครับแบบเจอเตะร้อยปุ๊บแบบคอมโบตลอดเวลาอย่างสายดาบคู่นี้ผมก็ยังไม่ลองนะว่าได้ไหมที่มันสไลด์ไปสไลด์มา เจอสายนั้นผมจะไม่ตายเอาเลย สายนั้นจะไม่ตายหาเอาตายแบบไม่รู้ตัวเอาติดเลยเนี่ย สายดาบคู่นี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้ไหม ได้คอมเมนต์ด้วยอาจจะเล่น แต่ดูจากทรงแล้วจริงนะผมว่ามัน อะ ลองลงพื้นที่จริงครับ กระเทินพูดมากแล้ว โอเคครับ ลงมาเจอแต่คนเก่งๆอันนี้เสียงเกมน่าจะเบาไปหน่อย อันนี้น่าจะเป็นบอทนะถ้าดูจากทรงแล้วอะ แน่นอนครับบอท เดี๋ยวคอมโบดาบใหญ่ผมยังไม่ถนัดครับ กดคลิปใช้ไปแล้วสิ อันนี้เล่นกับบอทผมน่าจะต้อง ดูว่าเนี่ย มันคอมโบแบบเตะลอยอีกครั้งหนึ่งไม่ได้อะมันต้องคอมโบแบบชุดเดียวอะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยแล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยอ๋ออันนี้กดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยกดชิปไม่ได้กดชิปไม่โดน วิชาต้องห้ามเอ้า ก็คือแบบต้อง combo เดียว ขนาด bot เรายังจะตายเองเลยครับ ปล่อยหมาเพื่อติดมือแล้วเตะขึ้น ปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมันลงแล้วมัน เตะ ต่อไม่ได้อะ ต้องแบบมี skill อะ มันต้องมี skill ช่วยอะ โอ้โหขนาด bot ผมยังตาย เอ้ากดผิด กระโดดตามยังไม่ทันเลยเนี่ยมันฟันโดนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันต้องมี skill ครับ เนี่ยอย่างเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วผมก็ปล่อยไฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอตอนลงปุ๊บเนี่ยมันจะเตะส่วนขึ้นไม่ได้อะ มันต้องแบบจะบอกไงดีวะ combo มันต้อง combo แบบปุ๊บถึงพื้นปุ๊บแล้วค่อย skill ปุ๊บแล้วก็ถึงคุณจะเตะได้ต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ตีปุ๊บ เนี่ยถ้าผมคลิกขวาเลยมันก็จะเตะขึ้นก็จริงครับ เนี่ยผมพยายามกดไวที่สุดแล้วนะ ชิบหายแล้ว ผมพยายามกดไวที่สุดแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยพอปุ๊บ แพ้บอทปะเนี่ย บอทผมก็ดีเหลือเกินสมัยนี้บอทน่าจะเก่งขึ้น แล้วฟันไปครับ รู้สึก combo ทุกอย่างแรงขึ้นครับ เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ step ปุ๊บเอ้ยเฮ้ยเอ้ยทำไม step ยังไม่ได้อ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เนี่ย มันยังงัดขึ้นยังไม่ได้ครับเดี๋ยว step เก่าๆทำไมใช้ไม่ได้เนี่ย เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว step เก่าทำไมใช้ไม่ได้ ขอไปลองตัวนู้นดีกว่าครับ step ดาบใหญ่ผมเคยฝึกมาอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตีปึ๊บปึ๊บกดหมุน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 กดสลับ เนี่ยมันงัดไม่ขึ้น มันงัดไม่ขึ้นครับ เฮ้ยมันงัดไม่ขึ้น combo ดาบใหญ่ ปึ๊บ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 พอถึงพื้นปึ๊บแล้วกด skill อีกรอบหนึ่งครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วกดเดินหน้าอย่างรวดเร็วปึ๊บ พอถึงพื้นปุ๊บแล้วกด skill อีก ทีปุ๊บปุ๊บแล้วก็ถีบขึ้น ปุ๊บแล้วก็ปล่อยหมา เนี่ยถ้าไม่มี skill ปุ๊บพอผมจะถีบขึ้นเนี่ยมันถีบไม่ได้ครับโอ้ยกระเด็น ดูแปลกๆแล้วครับ เก็บ2เลยแล้วกัน ได้ตัวเดียวเลยเนี่ย สรุปก็คือ combo เก่าๆใช้ไม่ได้ครับ อย่าง combo ดาบใหญ่ที่เขาสอนผมมาก็คือ ตีตีหมุนหมุนแล้วกด shift ตีครั้งหนึ่ง หรือว่ากด shift แล้วก็กดเสยขึ้นเลยนี่แหละครับ มันงัดไม่ขึ้นเนี่ยหรือผมคิดไปเอง มันดูแปลกๆมันงัดไม่ขึ้นผมพยายามงัดแล้วครับ ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับว่า step ไหนใช้ไม่ได้แล้วใช้ได้ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็จะลองปรับตัวดูครับ ถ้า combo เก่าใช้ไม่ได้ก็รู้สึกแปลกๆแล้ว แม้ว่ามันไม่มีไอ้เขตขาวๆพอเลือดเราใกล้หมดปุ๊บมันจะ แผ่มาเลยไม่ไงใครพลาดครั้งเดียวก็คือจบอะ จบเลย เอาเลยครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไปเดี๋ยวผมก็ไปอ่านนั่นแหละ มีคนแนะนำเกมมาก็ ไม่มีตังค์ครับ เอาง่ายๆเลย ผมเล่นไม่เป็นด้วย เงี้ยว่าผมจะลองพยายามนิดนึงอะพยายาม นี่ความจริงก็ไม่นิดหรอกมากเลย อะพูดเยอะแล้ว พูดเยอะเด้งออกเลยอะเวลาหมด ดี ดีครับ กลับเข้าสู่ลูกรักเดิมที่เจ้าเป็นโคกาดอะไรไว้หน้าหนังเรื่องอะไร รู้สึกตอนเด็กดูบ่อยมากเลย <laughs> เอาเลยครับ จบคลิปนี้แบบรู้สึกว่าคอมโบอะไรก็ใช้ไม่ได้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย